ผักปลังบริเวณนี้เมื่อก่อนงามมากนะคะ ตอนนี้ก็จะแก่จัดแล้ว สาเหตุที่ปล่อยให้แก่จัดเพราะว่า จะเก็บเมล็ดค่ะ นี่เห็นไหมคะเนี่ย เพราะว่ามี FC บางคนนะคะ ถามซื้อเมล็ดผักปลัง ก็จะเนี่ยให้เขาเลื้อย พอเลื้อยปุ๊บนะคะ เลื้อยยาวๆแก่จัดเขาก็จะ เป็นเมล็ดนะคะ อันนี้เมล็ดแก่แล้ว เนี่ยถ้าสีดำๆแดงๆเนี่ยเมล็ดแก่แล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันเนี้ยดอกผักปลังเนี่ยจะให้ดูดอกผักปลังนี่ดอกผักปลังเห็นไหมคะ ดอกสีม่วงๆ ไอ้นี่ดอกนี้กินได้นะคะเนี่ยดอกสีม่วงๆเนี่ยกินได้ ยังไม่เป็นเมล็ดค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเมล็ดที่ยังไม่แก่จัดนะคะ อันนี้เป็นดอกเนี่ยบางคนเขาก็ไปใส่แกงอ่อมค่ะ นี่เมล็ดที่ยังไม่แก่จัดเห็นไหมเมล็ดเขียวๆนะคะ อันนี้ก็ดอกก็ยอดกินได้นะคะ อันนี้เมล็ดแก่จัดแล้วค่ะ เนี่ยเมล็ดพวกนี้แหละที่นำไปเป็นสีผสมอาหารสมัยก่อนนะคะ เรานำไปทาปากแทนลิปสติกก็ได้ตอนเป็นเด็กน้อยนะคะ เอาไปเล่นข้าวแกงเอาไปแต่งตัวนะคะ ทาปากทาแก้มนะคะ น่ารักนะเนี่ยพอเด็กๆเอาไปเล่นค่ะ แล้วนี่ ก็จะตัดกินนะคะ เนี่ยเห็นไหมยอดอย่างงามเลย เดี๋ยวก็จะค่อยๆเคลียร์ทีละกระถางนะคะ เคลียร์ทีละกระถางก็จะคว่ำทีละกระถางค่ะ แล้วก็จะปลูกใหม่นะคะ จะไม่คว่ำครั้งเดียว นี่เห็นไหม เมล็ดตรึมเลยค่ะเนี่ยเดี๋ยววันหลังจะเก็บเมล็ดผักปลังเยอะมากเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหม เต็มเลยค่ะ เมล็ดผักปลังแก่จัดด้วย อันนี้กำลังจะแก่นะคะ อันนี้กำลังจะแก่ กำลังจะสีเข้ม ตัวนี้กินได้นะคะ เนี่ย ดอกผักปลังกินได้ยอดผักปลังนะคะ